ราชอาณาจักรภูฏานตั้งอยู่ในเขตเทือกเขาหิมาลัย มีขนาดพื้นที่ประมาณร้อยละ เจ็ดจุดห้า ของไทย ไม่มีพื้นที่ติดทะเล พรมแดนด้านทิศใต้ ตะวันออก และตะวันตก ติดกับอินเดีย ส่วนด้านทิศเหนือติดกับจีน มีความสูงตั้งแต่ สองร้อย เมตร จนถึงมากกว่า เจ็ดพัน เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ในเขตเทือกเขาหิมาลัยทางเหนือ เมืองส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่สูงประมาณ สองพันสองร้อย ถึง สามพัน เมตร เหนือระดับน้ำทะเล มีกรุงทิมพูเป็นเมืองหลวง ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองหลวงที่ตั้งอยู่สูงที่สุดในโลก มีประชากรกว่า เจ็ดแสนเก้าหมื่น คน แบ่งการปกครองออกเป็น ยี่สิบ จังหวัด มีเมืองสำคัญได้แก่ เมืองพูนาคา และเมืองพาโร มีกีฬายิงธนูเป็นกีฬาประจำชาติ และมีระบำหน้ากากเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมและศาสนา ใช้ภาษาซงข่าเป็นภาษาประจำชาติ ซึ่งจัดอยู่ในตระกูลภาษาจีนทิเบต โดยภูฏานแปลว่า แผ่นดินอันสูงส่ง แต่ชาวภูฏานเรียกชื่อประเทศของตนว่า รุกยุน ซึ่งหมายถึงดินแดนแห่งมังกรสายฟ้า ภูฏานเป็นประเทศแรกในโลกที่มีค่าคาร์บอนเป็นลบ โดยสามารถดูดซับค่าคาร์บอนได้ปีละประมาณ หก ล้านตัน ซึ่งตามรัฐธรรมนูญของภูฏานกำหนดให้ต้องมีพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ ปัจจุบันภูฏานมีพื้นที่ป่าไม้ประมาณร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ทั้งหมด ชาวภูฏานส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนาวัชรยาน มีสี่นิกายได้แก่ กาจู ยิงมา สักยะ และเกลุก โดยชาวภูฏานมีความเชื่อและความศรัทธาในพิธีกรรมทางศาสนาที่เคร่งครัด ด้วยมีวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดธรรมชาติ จึงมีจิตใจอ่อนโยน บุคลิกสุภาพเรียบร้อย สำรวมตนเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อาวุโส หรือเมื่ออยู่ในสถานที่ราชการ สถานที่สำคัญทางศาสนา ปัจจุบันปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ห้า ทรงเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ปัจจุบัน ทรงสืบสานพระราโชบายในการพัฒนาประเทศ ด้วยหลักทฤษฎีความสุขมวลรวมประชาชาติของสมเด็จพระราชบิดา คือสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่สี่ การพัฒนาประเทศภูฏานตามแนวทางนี้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกทรงน้อมนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยทรงเลื่อมใสศรัทธาและทรงมีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นต้นแบบในการทรงงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ไทยและภูฏานสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งครบรอบ สามสิบห้า ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทั้งสองประเทศมีความคล้ายคลึงกัน เช่น การเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การนับถือพระพุทธศาสนา และมีความภาคภูมิใจในเอกราช ซึ่งไม่เคยตกเป็นอาณานิคม ส่งผลให้ทั้งสองประเทศกลายเป็นมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์อันราบรื่นและแน่นแฟ้นเสมอมา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน